ลงจากรถแล้ว พระภิกษุเจ็ดรูปกับคฤหัสถ์ทั้งแปดก็พากันเดินเข้าไปยังบริเวณวัดที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว พระครูบุญมีเข้าไปเจรจากับภิกษุลังการูปหนึ่ง แล้วกลับมารายงานด้วยท่าทางผิดหวัง ท่านบอกว่าวันนี้เขาไม่เปิดให้เข้าครับ ต้องพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำและเป็นวันวิสาขบูชาของเขาวันวิสาขบูชาของเขากับของเรา ทำไมไม่ตรงกันล่ะ ของเรายังไม่ถึง ทำไมของเขาถึงก่อน หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยมีรับสั่งถามพระครูบุญมี ท่านตอบว่า ปฏิทินของเรากับของเขาไม่เหมือนกันใจโยมหม่อมเจ้า ไม่แต่ประเทศศรีลังกาเท่านั้นที่ไม่เหมือนกับประเทศไทยประเทศอินเดียก็ไม่เหมือน เพราะประเทศอินเดียใช้ระบบเดียวกับศรีลังกา คือศรีลังกาเขาใช้ระบบสุริยคติ ของเราใช้ระบบจันทรคติ วันเดือนเลยคลาดเคลื่อนกัน ตกลงว่าเราจะไม่ได้เข้าใช่ไหมครับหลวงพี่ พระนักศึกษารูปหนึ่งถามขึ้น ท่าทางท่านผิดหวัง เพราะตั้งใจเต็มที่ว่าจะได้มานมัสการพระเขี้ยวแก้ว มีท่านพระครูกับหลวงพ่อแพรเท่านั้นที่รู้ว่าต้องได้เข้า เพราะสมเด็จโตท่านบอกไว้ ช่วยกันสวดมนต์ แผ่เมตตาให้คนรักษากุญแจ เขาอาจจะมาเปิดให้เราเข้าไปก็ได้หลวงพ่อแพรแนะนำเพราะเชื่อมั่นในหลวงพ่อโตของท่าน ต่อให้สวดจนคอแห้งก็ไม่ได้เข้าชมหรอกครับ คราวนี้ผมขอรับรองว่าจะไม่โชคดีเหมือนเมื่อตะกี้ พระครูบุญมีว่าท่านรู้สึกเสียหน้าที่มาถึงก่อนเวลาห้าโมงเย็น และคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าที่จะเป็นปาฏิหาริย์ ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าปาฏิหาริย์มีอยู่ แต่ผมว่าเราน่าจะลองทำตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำนะท่านพระครู ไหนๆก็มาถึงแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงเสนอแนะท่านมั่นใจเต็มร้อยว่าจะต้องได้เข้าไม่เช่นนั้นสมเด็จโตคงไม่มาบอก อย่าเลยครับเสียเวลาเปล่าๆผมเชื่อว่าถึงอย่างไรเขาก็ไม่ให้เราเข้า พระครูบุญมียังคงยืนยัน คราวนี้ท่านจะไม่ยอมให้เสียหน้าเหมือนที่แล้วแล้วมา ท่านเชื่อว่าไม่ได้เข้า ผมก็เชื่อว่าท่านไม่ได้เข้า แต่ผมเชื่อว่าผมต้องได้เข้า แล้วก็เชื่อด้วยว่าหลวงพ่อก็ได้ ท่านพระครูพูดเป็นปริศนา แต่มันเสียเวลานะครับ มัวมาหวังลมๆแล้งๆอย่างนี้มันเสียเวลาผมว่าเราพาญาติโยมไปเข้าที่พักกันก่อนดีกว่า พระครูบุญมีชักจะอารมณ์ไม่ดีที่ท่านพระครูดูเหมือนไม่เชื่อฟังท่าน ใจเย็นๆครับท่านพระครู ผมขอลองสวดมนต์ดู จะไม่ให้เกินหนึ่งชั่วโมงหรอก ท่านบอกว่าเราจะมาถึงที่นี่ห้าโมงเย็น แต่เราก็มาถึงก่อนตั้งสองชั่วโมง ฉะนั้นก็ขอให้ท่านคิดว่า หนึ่งชั่วโมงที่ผมให้นี้ เป็นช่วงเวลา ที่เรากำลังเดินทางก็แล้วกัน เมื่อภิกษุวัยสี่สิบสาม พูดอย่างนี้ ภิกษุวัยสี่สิบถ้วนจึงต้องยอมจำนน กระนั้นก็อดที่จะพูดเหน็บแนมเสียไม่ได้ว่า ตามใจเถอะแต่ผมไม่สวดด้วยหรอกนะ เพราะไม่ชอบหวังลมๆแล้งๆ แต่ถึงท่านจะสวดก็ไม่ได้เข้า เพราะท่านไม่ได้เคียนประคตอก ท่านพระครูแอบพูดในใจแต่นอกใจนั้นท่านกลับพูดว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสผม ทีนี้ท่านก็จะได้ประจักษ์กับตนเองว่า อานิสงส์ของการสวดมนต์นั้น น่าอัศจรรย์เพียงใด แล้วพูดกับคฤหัสถ์ว่า เอาละญาติโยม ใครเชื่อพระครูบุญมี ก็ไม่ต้องสวด ใครเชื่ออาตมาก็สวด นั่งสวดกันตรงนี้แหละ นายสมพรเห็นพระแบ่งเป็นสองฝ่ายเช่นนั้นก็ทำหน้าที่ประนีประนอมด้วยการพูดกับพระครูบุญมีว่า อันที่จริงผมก็เห็นด้วยกับท่าน แต่ถ้าผมไม่สวดมนต์ท่านพระครูอาจไม่ให้ผมกลับเมืองไทยด้วยผมจึงจำเป็นต้องสวด ตามใจโยมเถอะอาตมาไม่ว่าหรอกแล้วพวกท่านล่ะ ท่านถามพระมัคคุเทศก์ทั้งสี่รูปรูปหนึ่งตอบว่า ผมเชื่อท่านเพราะเราต้องอยู่ด้วยกันที่ศรีลังกาอีกนานส่วนหลวงพ่อกับท่านพระครูพรุ่งนี้ท่านก็กลับกันแล้วจริงไหม ท่านถามพระภิกษุอีกสามรูปและก็ได้รับคำตอบเป็นเอกฉันท์ว่า จริงครับ ดังนั้นเมื่อพระภิกษุสองรูปกับคฤหัสถ์แปดคนนั่งสวดมนต์พระมัคคุเทศก์ห้ารูปจึงนั่งดูและพร้อมที่จะเยาะเย้ย หากการสวดไม่ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ สามสิบนาทีให้หลังก็มีบุรุษหนึ่งขี่จักรยานเข้ามาในวัด เห็นคนนั่งสวดมนต์ก็รู้สึกประหลาดใจ เข้าไปถามพระครูบุญมีว่า พระคุณเจ้ากับญาติโยมมาจากไหนจึงมานั่งสวดมนต์ที่นี่ มาจากประเทศไทยเขาพากันสวดมนต์เพื่อหวังจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ภิกษุวัยสี่สิบถ้วนตอบเกินคำถามด้วยหวังจะได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนมาช่วยกันเยาะเย้ยท่านพระครู หากก็ต้องผิดหวังเมื่อบุรุษนั้นพูดขึ้นว่า อ้อเพราะอย่างนี้นี่เองผมถึงได้ร้อนรุ่มกลุ้มหทัยจนอยู่บ้านไม่ติดต้องมาที่นี่ โยมเป็นใคร พระครูบุญมีถามรู้สึกใจคอไม่ดีกลัวจะต้องเสียหน้าอีก ผมเป็นทวารบาลคือเจ้าหน้าที่รักษาประตูของวัดศรีดาลดามัลลิกาวะ อันเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วแห่งนี้ ผมเห็นจะต้องเปิดประตูให้ท่านเหล่านี้เข้าไปเป็นกรณีพิเศษ ทำไมล่ะกำหนดเปิดพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือโยมควรจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะ พระหัวหน้ามัคคุเทศก์บอก เป็นไปได้อย่างไรกันนี่ที่ท่านพระครูจะเป็นผู้ชนะอีกครั้ง หันไปมองท่านก็เห็นนั่งหลับตาอมยิ้มเลยอุปทานว่าท่านยิ้มเยาะทั้งที่ความจริงท่านกำลังสวดมนต์ พระคุณเจ้าที่เคารพกฎทุกกฎ มันก็ต้องมีข้อยกเว้นท่านเหล่านี้คงเป็นผู้มีบุญวาสนามาจากประเทศไทย ผมจึงต้องให้ความอนุเคราะห์ เอ๊ะนี่ท่านไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกหรือ บุรุษนั้นตั้งข้อสงสัย พวกเดียวกันมาด้วยกันทั้งหมดนี่แหละโยม นั่นสิผมก็คิดว่าท่านเป็นพวกเดียวกันแต่ดูท่าทางท่านไม่ต้องการให้พวกเขาเข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วผมต้องขอโทษที่พูดตรงๆผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ไม่ไม่มีอะไรหรอกโยม เอาเถอะโยมจะสงเคราะห์พวกเขาก็เชิญอาตมาขออนุโมทนา หากในใจนั้นท่านพูดว่า ท่านพระครูชนะผมอีกตามเคยเอาเถอะผมจะถือคติแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ผมเป็นพระต้องยอมแพ้ท่าน บุรุษชาวลังกาเดินไปที่จักรยานพระครูบุญมีถามว่า โยมจะไปไหนหรือว่าเปลี่ยนใจไม่ช่วยพวกเขาแล้ว ท่านยังหวังที่จะเป็นผู้ชนะ หากบุรุษผู้นี้เปลี่ยนใจไม่ช่วยก็หมายความว่าท่านจะเป็นผู้ชนะ สาธุขอให้ชนะเถอะจะได้ชื่อว่ามารก็ยอมละ ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ผมจะกลับไปเอากุญแจที่บ้านแล้วก็จะไปบอกพรรคพวกอีกสามคนให้มาช่วย เขาตอบ ทำไมต้องช่วยโยมคนเดียวเปิดไม่ได้หรืออาตมาเกรงจะเป็นการรบกวนคนอื่น อาตมากลัวบาปน่ะ ท่านพูดออกตัว ไม่บาปหรอกครับท่านแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจพวกเราด้วย โยมยังไม่ได้บอกอาตมาเลยว่าทำไมต้องใช้คนตั้งสี่คนเปิดประตู โยมเปิดคนเดียวไม่ได้หรือ คืออย่างนี้ครับพระคุณเจ้าเนื่องจากพระเขี้ยวแก้วเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดของประเทศเรา เราจึงต้องระวังรักษาอย่างดีที่สุดคนถือกุญแจจะต้องมีถึงสี่คน เวลาจะเปิดทุกคนจะมาพร้อมกันขาดคนใดคนหนึ่งไปก็ไม่สามารถเปิดได้ ผมจึงจะไปตามเจ้าหน้าที่อีกสามคนมาเปิด บ้านเขาอยู่ไกลจากที่นี่ไหม ไม่ไกลเท่าไหร่ครับแต่ว่าอยู่คนละทิศสี่คนก็สี่ทิศผมอยู่ทิศเหนืออีกสามคนอยู่ทิศใต้ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ได้ยินดังนั้นพระครูบุญมีจึงแอบอธิษฐานในใจว่า สาธุขอให้อีกสามคนไม่อยู่บ้านเถิด ถึงอย่างไรท่านก็ยังอยากเอาชนะเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง นายสุเมธขี่จักรยานออกไปจากที่นั้นกำลังจะออกประตูวัดก็พบเจ้าหน้าที่อีกสามคนจอดรถจักรยานคุยกันจึงเข้าไปไถ่ถาม พวกคุณนึกยังไงถึงได้มานัดพบกันตรงนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันผมอยู่บ้านไม่เป็นสุขเลยใจมันอยากจะมาวัดเลยขี่จักรยานมาก็มาพบนายรามกับนายสิงห์ที่หน้าประตูนี่ นายวายุตอบ ผมก็มีความรู้สึกคล้ายๆกับนายวายุนั่นแหละ นายรามพูด แล้วคุณล่ะไปไหนมา นายสิงห์ถามนายสุเมธเจ้าหน้าที่รักษาประตูซึ่งมีบ้านอยู่ทางทิศเหนือของวัด นายสุเมธจึงเล่าเรื่องที่ตนประสบมาเมื่อสักครู่ให้เพื่อนอีกสามคนฟังพร้อมกับสรุปว่า พวกเรากลับไปเอากุญแจที่บ้านกันเถอะเสร็จแล้วมาพบกันที่ตรงนี้ใครมาถึงก่อนก็รอคนอื่นๆแล้วคนทั้งสี่จึงแยกย้ายกันไปเอากุญแจที่บ้านของตน คณะที่เดินทางมาจากประเทศไทยใช้เวลาสวดมนต์ภาวนาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม ครั้นลืมตาขึ้นนอกจากจะพบพระมัคคุเทศก์ห้ารูปแล้วก็มีบุรุษชาวลังกาอีกสี่คนยืนรออยู่ท่านพระครูนึกถึงถ้อยคำของสมเด็จโตที่ท่านพูดว่า ขอให้อดทนเขาจะเปิดให้ตอนสี่โมง และบัดนี้ก็ได้เวลาสี่โมงพอดี ท่านถามพระครูบุญมีว่า โยมสี่คนนี้จะมาเปิดประตูให้ผมและคณะเข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วใช่ไหมครับ คงใช่มั้ง ภิกษุวัยสี่สิบตอบอย่างหมางเมิน ท่านพระครูมองปราดเดียวก็รู้ว่าคนเป็นหัวหน้าคือนายสุเมธจึงพูดกับเขาด้วยภาษาสิงหล ขอบใจมากนะโยมที่อนุเคราะห์อาตมาและคณะ พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณของโยมในครั้งนี้เลย ไม่เป็นไรครับพระคุณเจ้าเราเป็นชาวพุทธเหมือนกันก็ต้องช่วยเหลือกันนิมนต์พระคุณเจ้าและคณะตามพวกผมมาทางนี้เลยครับ เขาเดินนำไปที่ประตูที่จะเปิดเข้าไปในวิหารอันเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว ไขประตูชั้นนอกเข้าไปแล้วก็ไขชั้นที่สองที่สามตามลำดับ ครั้นถึงชั้นสุดท้ายเขาหันมาสำรวจพระสงฆ์เจ็ดรูปกับคฤหัสถ์ทั้งแปดอย่างละเอียดแล้วพูดว่า พระคุณเจ้าเข้าไปได้สองรูปคือรูปที่เคียนประคตอกส่วนอีกห้ารูปต้องเคียนประคตอกก่อนจึงจะเข้าได้ สำหรับโยมเข้าได้ทั้งแปดคน พระมัคคุเทศก์ทั้งห้ารูปรู้สึกเดือดร้อนเพราะไม่มีรูปใดเคียนอกเลยพระครูบุญมีจึงต่อรองว่า ขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษไม่ได้หรือพวกอาตมาเป็นพระนักศึกษามาจากเมืองโคลัมโบ ไม่ได้หรอกครับพระคุณเจ้าเราต้องปฏิบัติตามกฎของที่นี่ นายสุเมธปฏิเสธอย่างนิ่มนวล ก็ไหนโยมบอกว่า กฎทุกกฎต้องมีข้อยกเว้นไงล่ะก็ยกเว้นให้อาตมาสักครั้งไม่ได้หรือ ครับแต่ข้อที่ท่านขอเรายกเว้นให้ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก พระเขี้ยวแก้วมีความสำคัญต่อประเทศศรีลังกาอย่างที่สุด และมีความหมายต่อชาวพุทธทั่วโลก เราจึงต้องแสดงความเคารพด้วยการแต่งกายให้เรียบร้อยโดยเฉพาะพระสงฆ์จะต้องเคียนอกจึงจะเข้าไปนมัสการได้ เจ้าหน้าที่รักษาประตูตอบฉะฉานพระมัคคุเทศก์ทั้งห้ารูปรู้สึกผิดหวังจนหน้าตาซีดเซียวท่านพระครูรู้สึกสงสารจึงพูดปลอบว่า อย่าเสียใจไปเลยครับ พวกท่านยังอยู่ในประเทศนี้อีกหลายปี ส่วนผมกับคณะคงไม่มีโอกาสได้มาอีก ฟังท่านพระครูพูดแล้วภิกษุผู้ไม่ได้เคียนอกก็ทำใจได้โดยเฉพาะพระครูบุญมีนั้นท่านเป็นคนมีปัญญารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แม้จะมีทิฏฐิอยู่บ้างตามประสาทิฏฐิพระมานะครู ท่านเป็นพระครู จึงช่วยไม่ได้ที่ต้องมีทั้งทิฏฐิและมานะ แต่ความเป็นผู้มีปัญญาก็ทำให้ท่านสามารถลดเจ้าอกุศลธรรมสองตัวนี้ให้เบาบางลง ดังนั้นความคิดที่อยากจะเอาชนะท่านพระครูจึงอันตรธานไปจากใจ เพราะนึกถึงพุทธภาษิตผู้ชนะย่อมก่อเวร ท่านกำลังดำเนินปฏิปทาเพื่อบรรลุคุณธรรมอันสูง ควรละหรือที่จะมาเที่ยวก่อเวรกับใครต่อใคร โดยเฉพาะท่านพระครูผู้ซึ่งได้พิสูจน์ให้ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า ท่านเป็นพระภิกษุผู้ทรงคุณวิเศษ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน สมภารวัดป่ามะม่วงรู้ว่าบัดนี้หัวหน้าพระมัคคุเทศก์ได้คลายทิฏฐิมานะและเลิกก่อเวรเพราะเห็นด้วยปัญญาว่าการกระทำเช่นนั้นหาประโยชน์อันใดไม่ได้ แม้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงสอนไว้ว่า ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย แต่ย่อมระงับด้วยความไม่มีเวร ธรรมะนี้เป็นของเก่า เมื่อภิกษุห้ารูปที่ไม่ได้เคียนอกยอมรับในกฎกติกาของวัดแล้ว นายสุเมธก็ไขกุญแจชั้นสุดท้ายและนำพระภิกษุสองคฤหัสถ์แปดเข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ส่วนนายรามนายสิงห์และนายวายุรออยู่ข้างนอกกับพระมัคคุเทศก์ คฤหัสถ์ทั้งแปดรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครูที่ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสเข้ามานมัสการพระเขี้ยวแก้ว อันเป็นชิ้นส่วนเดียวของพระพุทธสรีระที่ยังเหลือไว้ให้ชาวโลกได้เคารพบูชา ส่วนหลวงพ่อแพรนั้นซาบซึ้งในพระคุณหลวงพ่อโตของท่าน ที่อุตส่าห์มาบอกผ่านทางท่านพระครู กลับไปท่านจะต้องหาเงินมาสร้างพระสมเด็จโตให้ใหญ่ที่สุดในโลกแม้จะต้องใช้เงินถึงยี่สิบล้านบาทก็ตาม พระเขี้ยวแก้วหรือที่เรียกเป็นทางการว่าพระทันตธาตุ มีเจดีย์ทองครอบไว้อย่างมิดชิด จนตาเนื้อมิอาจมองเห็นได้ ผู้ที่สามารถมองเห็นจึงมีเพียงหลวงพ่อแพรกับท่านพระครูเท่านั้น รอบๆเจดีย์ถูกประดับประดาด้วยอัญมณีมีค่าของประเทศศรีลังกา มีทั้งเพชร บุษราคัม ทับทิม ไพลิน และมรกต นายสุเมธอธิบายว่าการที่นำอัญมณีมีค่ามาประดับประดา ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า พระทันตธาตุเป็นของมีค่า ย่อมอยู่คู่ควรกับสิ่งมีค่า และในทางจิตวิทยาทำให้ผู้ที่ไม่สามารถเห็นพระทันตธาตุ ไม่รู้สึกผิดหวังจนเกินไป เพราะอย่างน้อยก็ได้มาเห็นอัญมณีมีค่าและสวยงามที่สุดในโลก จะได้ไปคุยอวดคนอื่นว่าเป็นบุญตาที่มาเห็น ท่านพระครูตั้งจิตอธิษฐานต่อพระทันตธาตุซึ่งท่านเห็นชัดเจนแม้มีเจดีย์ทองครอบอธิษฐานว่า ขอพระพุทธศาสนาจงอยู่คู่ประเทศไทยชั่วนิรันดรกาล ขอผองภัยที่มาแผ้วพานจงแพ้พ่ายด้วยอำนาจพระพุทธคุณด้วยเทอญ สิ้นคำอธิษฐานฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงลงมาสามครั้งทั้งที่ไม่มีฝนตกพวกคฤหัสถ์พากันแปลกใจต่างมองไปที่ท่านพระครูเป็นตาเดียวกัน หลวงพ่อแพรกระซิบถามผู้ที่อ่อนวัยกว่าว่า ฟ้าผ่านี่เป็นเพราะเธอหรือว่าเป็นเพราะหลวงพ่อโตของฉัน ไม่ใช่ผมหรอกครับหลวงพ่อ แล้วก็คงไม่ใช่สมเด็จโตด้วย ถ้าอย่างนั้นเป็นเพราะอะไร คงเป็นพระพุทธานุภาพนะครับหลวงพ่อ ผมอธิษฐานต่อพระเขี้ยวแก้วว่า ขอให้พระพุทธศาสนา จงอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเราตลอดไป ท่านชิงตอบเสียก่อนเพราะรู้ว่าผู้สูงวัยกว่าจะต้องถามเธออธิษฐานว่าอย่างไร ก่อนออกจากวัดศรีดาลดามัลลิกาวะ ท่านพระครูให้อาจารย์เอื้อนำปัจจัยไปให้บุรุษชาวลังกาเป็นค่าสินน้ำใจคนละร้อยรูปี คนทั้งสี่มิได้คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เงินมากมายถึงป่านนี้ ที่ทำไปเพราะอยากได้บุญข้อที่มีชื่อว่า เวยาวัจจมัย บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยการขวนขวายรับใช้ คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังความสามารถของตน ไม่นึกไม่ฝันว่า บุญจะให้ผลทันตาเห็นเช่นนี้ รถบัสไปส่งคฤหัสถ์ที่โรงแรมก่อน เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ติดชายฝั่งทะเล อากาศบริสุทธิ์ ลมพัดเย็นสบาย ทำให้หายเหนื่อยจากการเดินทาง ตามกำหนดการ เมื่อทุกคนรับประทานอาหารค่ำแล้ว มัคคุเทศก์จะมารับไปช้อปปิ้งในตัวเมือง เพื่อหาซื้อของที่ระลึก กลับไปฝากพี่น้องเพื่อนฝูงที่เมืองไทย ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถบัสคันเดิมก็นำพระภิกษุเจ็ดรูปไปยังวัดอัสคิริยา หรือ วัดสยามโมปาลี ตามชื่อพระอุบาลีที่ได้เดินทางมาบรรพชาอุปสมบท ให้ชายศรีลังกา ในสมัยกรุงศรีอยุธยา และมิได้เดินทางกลับประเทศไทย เนื่องจากมรณภาพที่วัดแห่งนี้ บริขารต่างๆของท่าน ทางวัดยังคงเก็บรักษาไว้อย่างดี เพื่อเป็นอนุสรณ์ นอกจากนี้ยังได้สร้างรูปท่านไว้ขนาดเท่าองค์จริง เป็นรูปหล่อด้วยสำริด เพื่อระลึกถึงคุณูปการที่ท่านมีต่อประเทศศรีลังกา เมื่อได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วท่านพระครูบอกพระครูบุญมีว่า ท่านช่วยพาผมไปดูคนเผ่าไทยที่เมืองรัตนาปุระด้วยนะครับ ชวนท่านปัญญาติสสะไปเป็นเพื่อนด้วย ท่านหมายถึงเจ้าอาวาสวัดสยามโมปาลีผู้ซึ่งให้การต้อนรับอย่างดีไม่แพ้ท่านศรัทธาติสสะที่โคลัมโบ ผมเคยได้ยินชื่อเมืองรัตนาปุระแต่ไม่เคยไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่นทำไมท่านรู้ ผมตั้งความปรารถนาไว้เมื่อก่อนมา ขอให้ได้ไปชมหมู่บ้านคนไทยในศรีลังกา ที่อพยพมาอยู่ที่ประเทศนี้ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตอบไม่ตรงคำถามนัก พอดีกับท่านปัญญาติสสะเดินเข้ามา พระครูบุญมีจึงเรียนถามท่านว่า ท่านรู้จักหมู่บ้านคนไทยในเมืองรัตนาปุระไหมครับ มีคนไทยอยู่ในศรีลังกาด้วยหรือ ท่านคงไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวหรอกนะ ไม่ใช่ครับ พวกเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ก็ประมาณร้อยปีล่วงมาแล้ว ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยเมืองรัตนาปุระผมก็เคยไปแต่หมู่บ้านคนไทยนั้นไม่เห็นมีชาวศรีลังกาคนใดพูดถึง แล้วท่านทราบได้อย่างไรครับ ท่านพระครูตอบแบบเดียวกับที่ตอบพระครูบุญมี จะตอบตรงคำถามไม่ได้เพราะสิ่งที่ท่านรู้มานั้นเป็นเรื่องลับเฉพาะ